สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเลิกงามยามดีนะคะ ก็คือเป็นวันที่เรานะคะ แล้วก็ทางคณะสงฆ์วัดป่าหนองสิม แล้วก็ชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านดอนกลอย แล้วก็ทีมช่างได้เริ่มลงฐานโดยใช้แมคโครขุดลงไปก่อน แล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงเพื่อที่จะทำพิธีเอาเลิกเอาชัย สร้างพระยืนปางประธานพรความสูงนะคะ 14 เมตร ในวันที่ 16 เมษายน 2567 ก็ขอเรียนเชิญนะคะ พี่น้องสายบุญกัลยาณมิตรทุกท่าน ถ้าท่านไหนอยากร่วมบุญสร้างบารมี เพื่อถวายเป็นพุทธบารมีในครั้งนี้เพื่อที่จะได้ให้องค์พระองค์เนี้ยเป็นจุดแลนด์มาร์คของวัดป่าหนองสิมด้วยในอนาคตต่อไปเพื่อเป็นพุทธบูชาด้วยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายมาร่วมกันสร้างนะคะ ในวันที่ 16 เมษายนค่ะ สวัสดีค่ะ